นี่มันลูกเสือตัวน้อยที่เพิ่งเกิดเหรอ เฮ้ เจ้าอยากให้ข้าพาสตรีเหล่านั้นไปด้วยเหรอ ไม่มีใครนี่นะ
ฉันจะทำให้แกตาบอดกลางดึก ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นว่าเจ้ายังมีประโยชน์ ข้าคงฆ่าเจ้าไปนานแล้ว
บ้าจริง ถึงขั้นทำร้ายสัตว์แบบนี้เหรอ นี่ อย่าทำให้มันตายล่ะ เรายังต้องรอให้มันคลอดลูกเสือขาวเข้าไปในยาอยู่
เออ อ๋อ
รีบพาเขาไปถ่ายยาสิ เพคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ข้าจะไม่ยอมให้ลูกสาวของเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานกับคนเลว สนามหลังบ้านของข้ามีโจรเข้ามาจริงๆด้วย <laughs> ทหาร จับตัวโจรนั่นและแย่งสัตว์ในตำนานกลับมา
ขอรับ
เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าเข้ามานะ ความเร็วมันมาก คนพวกนี้ไม่เหมือนองครักษ์ทั่วไปเลย พวกเราไม่ต้องกลัว ข้ามาช่วยพวกเจ้าแล้ว อะ
พระสนมได้ยึดสัตว์ในตำนานกลับมาแล้วพะยะค่ะ
ดีมาก เอาละ ส่วนสาวใช้ที่เข้ามาในเรือน หนงวีซิง ข้าจะให้นางหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล กู้หลิน ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวเองที่มาหาถึงที่ แล้วยังเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ประมาทเกินไป เข็มพวกนี้ไม่เพียงพอที่จะจัดการกับคนจำนวนมาก
จุง เกิดอะไรขึ้น ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย
เอ๊ะ ว่างเปล่า นี่นางหายไปไหนแล้วน่ะ คนพวกนั้นหนีไปหมดแล้ว ข้าจะเอาพวกเจ้าไปทำอะไร ตามไปเร็วเข้าสิ
ขอรับ
เอ๊ะ ฮู้ ถือว่าหนีรอดมาได้สักทีนะ แต่เอ๊ะ ลู่หยาเหลียง เป็นแกจริงๆด้วย ทำไมเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่ ที่แท้เจ้าก็ยังไม่นอนนี่เอง
เอาเงินไปทำธุระ
เกือบลืมไปเลยว่าเขาเป็นสายลับที่แม่ฉันจ้างมาด้วยเงินจำนวนมาก ถ้าฉันบอกว่าฉันมาเดินเล่น เขาจะเชื่อฉันไหมนะ ถ้าเกิดเขาบอกกับท่านแม่ขึ้นมา ข้ามีหวังจบเห่แน่ๆ เขาเชื่อจริงๆเหรอเนี่ย ดูท่าการแอบอ้าง กวนวี บางครั้งก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า ยุ่งๆมันหมายความว่ายังไง
ฉันยังมีธุระต้องจัดการ เธอกลับไปก่อนเถอะ
ขอเพียงเจ้าปิดปากแม่ข้าเอาไว้ ข้าจะให้เงินตอบแทนเจ้าอย่างงาม ไม่สนแล้ว พวกพยัคฆ์ยังรอข้าอยู่
เตรียมตัว
ทำไมเจ้ายังไม่ออกไปอีกล่ะ
เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณนะ นี่เป็นวิธีการที่คุ้นเคยมาก ฮองเฮาเสด็จ เพคะฮองเฮาล่ะ ฮองเฮาทำไมถึงมาที่นี่ที่สวนชิงอยู่ได้แล้วเพคะ